สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับจะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับอันดับ สอง จากลีกอังกฤษนะครับปะทะกับมิดทิลแลนด์นะครับอันดับ หนึ่ง ของเดนมาร์กนะครับผมเตะกันคืนนี้นะครับเวลาตีสามตรงนะครับผม โปรแกรมช่วงนี้ของลิเวอร์พูลนั้นจัดว่าถี่ยิบพอสมควรนะครับหลังต้องลงเล่นสัปดาห์ละสองแมตช์มาอย่างต่อเนื่องนะครับว่ากันที่การจัดทัพนะครับน่าจะทำการ rotation บางจุดนะครับโดยเฉพาะในโซนแดนกลางนะครับแต่ว่าด้วยมาตรฐานยังคงเต็มที่ตามคาดนะครับ ว่ากันที่ในเกมนี้นะครับพวกเขาจะได้เล่นในแอนฟิลด์นะครับซึ่งว่ากันที่ชื่อชั้นคู่แข่งอย่างมิดทิลแลนด์นะครับจัดว่าเป็นรองพวกเขาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับจากเกมในแชมเปี้ยนลีกนัดล่าสุดนะครับที่มิดทิลแลนด์นะครับแพ้กับอาแลนต้ามาไปถึงนะครับศูนย์ประตูต่อสี่นะครับมองเกมนี้นะครับผมเชื่อไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับว่าผลการแข่งขันจะไม่ต่างจากเกมที่แล้วนะครับ ในยามที่แผงหลังของมิดทิลแลนด์นะครับกำลังมีปัญหานะครับประกอบกับลิเวอร์พูลนะครับกำลังอยู่ในช่วงเรียกความมั่นใจเก่าๆกลับมานะครับราคาอาจจะแรงไปสักหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับลิเวอร์ยิงผ่านได้แน่นอนแล้วครับเอาละครับ ฟันธงเลยนะครับอยู่ลิเวอร์พูลบูล้างผ่านครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง